ออกไปเลยนะ อย่ามานั่งเกะกะขวางทางแถวนี้ ไม่มีใครเขามารับแกหรอก
โกหก
เออขอโทษนะคะที่นี่ใช่เก้าทับหนึ่งแปดหรือเปล่าคะ
อ๋อ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ที่นี่แหละค่ะ หลังนี้เลยค่ะ
เออแล้วหมาตัวนี้ของใครคะ
อ๋อ ไอหมาตัวเนี้ยเนี่ยนะ ก็เป็นเจ้าของเก่าบ้านหลังนี้นี่แหละ พอเจ้าของมันย้ายออกไปนะ มันก็ยังนั่งรออยู่ตรงเนี้ย ยังนั่งโง่รออยู่ได้
ไม่จริง เจ้านายของฉันจะต้องกลับมาแน่นอน
เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในเลยดีกว่าค่ะ
ไม่ได้นะ อย่าเข้ามาบ้านของฉันนะ
หุบปากไปเลยนะ
เออเดี๋ยวหนูขอคุยกับเขาเองนะคะ นี่เธอกำลังรอเจ้าของอยู่ใช่ไหม
ใช่ และเนี่ยเป็นบ้านของเจ้านายผม
เพราะหมาแบบแกนี่แหละทำให้ลูกค้าฉันหายไปหมด
พอดีฉันไม่มีบ้านให้กลับแล้วอ่ะขอฉันอยู่ชั่วคราวสักสองสามวันได้ไหมถ้าเจ้าของเธอกลับมาฉันจะรีบคืนให้เลย
นี่เธอเป็นคนไร้บ้านเหรอเนี่ย งั้นก็ได้
อาชิได้เวลากินข้าวแล้ว วันเวลาก็ผ่านไปเรื่อยๆ ตอนนี้อาชีเองก็ค่อยๆลดกำแพงที่มีต่อฉันแล้ว แต่มันก็ยังคงรอเจ้าของมันที่หน้าประตูทุกวัน อาชีฉันต้องไปแล้วนะ
นี่เธอจะไปแล้วเหรอ
เธออยากไปด้วยกันไหม
ถ้าเจ้านายผมกลับมาแล้วไม่เจอผมล่ะ
อืม งั้นรอแป๊บนึงนะ แบบนี้เป็นไง
โอเคเลย
ไปะเราไปกันเถอะ
อาชีไม่ใช่ไม่รู้ว่าตัวเองถูกทอดทิ้ง แต่เพราะคำว่ารัก เขาเลยเลือกที่จะเชื่อและรอวันที่เจ้าของมันกลับมา